สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะฮะ เห็นแซมไหมไอแซมอยู่ไหนอะ
ว่าหนึ่งเห็นเล่ามาหาอันเต้นเล่าแต่ว่าไ่เห็น
เอ้า แล้วเต้นหาเต้นหายเหรอ
มีคนเอาไปกลางให้แล้วค่ะ
เอ้าแซมเขาจ้างน้องตั้งเอยจ้างจ้างเขากลางเหรอ
ไม่มันเข้าไปทำให้เอง
เอาเหรอ
ช่วงนี้ฮอต
เอาเหรอ
<laughs>
ตายแล้ว
ขวัญใจของน้องเทยทุกคน
ทำไมเขามีดียังไงอะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ น้อง น้องก็มีดีของน้องอะไรมั้ง
ขนาดเราอยากอยากแต่งหน้าให้กับน้องเลย
ก็โอเคค่ะ ก็บอกบอกตั้งแต่วันเปิดวงแล้วว่าถ้าเกิดว่านะกฉันแต่งหน้าให้ได้นะ
อ่า เออ
ถ้าเกิดว่าจะเพราะว่าไปเห็นเขาแต่งตอนเขาออกงานแล้วทีนี้คิ้วเหมือนปิง ที่ออกงานอะไรมินิกับบอสน่ะ
เออ เออ
ถ้าแต่งหน้าไม่เป็นเขาก็บอกว่าครับครับครับ และอีกอย่างตอนที่เขามาค่ะตอนที่เขามาออดิชั่นครั้งแรก หนูอยู่ที่บ้านนอกหนูก็ หนูก็ติดตามเขาอยู่ว่าเออ
เออ
ใส่แว่นแล้วก็ใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวเนาะกางเกงยีนเนาะ
เอ อชอบเขา
ก็โอเคนะพี่เสียงดีเสียงเอกลักษณ์เพราะว่าเป็นทุนเดิมแล้วหนูชอบฟังเพลง
เอ อ
แล้วยิ่งเป็นเพลงของศักดิ์ภูเวียงอย่างเงี้ย
เออ
หนูชอบมาแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะ
โอ้ย เขา
แล้วเสียงนั้นมีเอกลักษณ์ด้วย
เขา เสน่ห์เสน่ห์ของแซมยังไงเสน่ห์ของแซม ที่เราชอบอะที่เราชอบเอาพูดตรงๆเลยชอบชอบ
ไม่ ไม่หยิ่งไม่ ไม่รู้ว่าบอกไม่ถูก มันก็น่ารักของนางอ่ะแหละ
ชายแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็ก็ใช่ชายแท้เนาะมีลูกมีนั่นเนาะ
เออ
หวี
มีแค่ลูกมีแค่ลูก
จ้ามันมีดอกภรรยาภรรยาเขา
มีแค่ลูก เออ
เรื่องของครอบครัวเขาเนาะหนูก็ไม่รู้เนาะ
ก็ก็ถึงเป็นขวัญใจของ
ใช
ขอ่งของน้องๆแดนเซอร์ในวงหลายๆคน
ใช่ค่ะ
โอ้ยเต็นท์ก็มีคนกลางให้โอ้ย
แล้วยิ่งแบบว่าเพลงก็มีคนช่วยปั่นยิ่งกว่า
โอ้ยไอไอไอมาคนแดนเซอร์ก็ห้าหกหมื่นแล้วมั้งเนี่ย
<laughs> สาธุ ขอให้เป็นเช่นนั้น
<laughs> เออ
หนูว่าปั่นทุกวัน
เออไปเห็นเพลงเขาล่าสุดเป็นไงบ้างทั้งเพลงทั้ง เอ็ม วี
เพราะนะคะเขาร้องเขาไปดูในอะไรนะ
เออ
ไปดูในคอมเมนต์น่ะ ก็ใช่ก็ตรงก็ตรงตามบริบทนั้นว่า
อ่ะ
เขาเสียงเศร้า เหมาะกับเพลง
เออ
บอสโจตาถึงมาก
ใช่คิดไหมเนาะว่าเขาจะได้มาถึงจุดตรงนี้เร็วมากนะหมายความว่า
ใช่ค่ะ
บอสให้
ให้โอกาสมากเลย
ให้โอกาสเร็วมาก
แล้วก็ ชนิดแบบว่ากบอะก้าวกระโดดเลยอะ
เออ
อืม
อันนี้ยังไม่ปล่อยซิงเกิลนะยังไม่มีซิงเกิลนะ
ใช่ค่ะ ยังไม่มีซิงเกิลอันนี้ขอ cover ไปก่อน
อันนี้แค่ cover cover ยังติดมาแรง
ติดติดมาแรงแล้วใช่ไหม
ติดมาแรงติดติดสูงสุดสี่มาแรง
เหรอ
เอาไม่รู้เหรอเดี๋ยวมาดูยังไง
หนูไม่รู้ว่ามาแรงอะไรเขาไม่ได้ติดไว้เหมือนของบอสไง
อ๋อ
แต่หนูดูยอดอยู่เป็นแสน up นู่นนี่นั่นใดๆ
เออเออซีมาแรงแล้ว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  เอ็ม วี เป็นไงบ้าง เอ็ม วี เนี่ย
เอ็มวี นี้หนูชอบ production นะคะ
ทำไม
ชอบแบบว่าผู้ใดเป็นคนออกแบบคิดคนว่าเออต้องเป็นบทแบบนี้แบบนี้
เอาถามจริงไม่รู้จริงเหรอเอาถามจริง
ฮะ
รู้ไหมว่าใครใครเป็น
ไม่รู้ไม่รู้หนูชอบหนูชอบที่แบบว่าเอามันไม่มันเป็น comedy ดราม่า
เออ
ภาษาหนูนะหนูเป็นกระเทยหนูเป็นดัดจริต comedy ดราม่าแบบว่าเออ
เออ เออ เออ
เราจะเศร้าไปเลยก็ไม่ใช่นะคะพี่ออส
เออ
แต่ว่ามันนั่น
ตลกไหม
มีตลกแก่มานั่มนะคนดูไม่ซีเรียส
เออ เออตอนจบไม่ใช่ตลก
อืม
แต่เนื้อเรื่องดีใช่ไหม
ค่ะ
ไม่รู้หรอว่าใครเป็นคนกับคนเขียนบท
ตอนจบ ไม่รู้ ไม่รู้
ตายแล้วเธอนี่
ช่วยบอกหน่อย
สวัสดีครับ
อย่าบอกนะอย่าบอกนะ
ปอมแปม ปอมแปม
ว่าเจ้าของช่องนี้
ปอมแปม ปอมแปม
ยูบะบุ
เดินผ่านไปเมื่อกี้ ปอมแปม
ปอเปียะ
ไม่รู้จริงเหรอแต่ว่า
ไม่รู้สาบานสาบาน
พี่พี่ก็ดู เอ็ม วี นะเอ้ย
จริง มองหูยี่หลี
เขาเล่าเรื่องได้ดีมากเลย เอ็ม วีอ่ะ
ใช่ค่ะ
มันมันเข้าใจง่าย
ค่ะ
เขาพยายามจะแตกพี่ดูนะเขาว่าเขาเขาพยายามจะแตกให้เห็นว่า อ่าพี่เอ็ดดี้เป็นตลก
ค่ะก็คือว่าขายตลกไปด้วย
<coughs> เป็นตลกในคณะหมอลำ
เนาะก็คือแบบว่า
แล้วมีเมียเป็นนางเอกหมอลำ
present ให้เลย present ให้เลยว่าตลกก็ไม่ใช่ว่าเป็นแค่อากาศตลกก็มีบทบาท
อืม
คือ ตีตีให้รู้เลยว่านี่คือตลกนะ
ใช่ อืมตลกเป็นเมียมีเมียเป็นนางเอก แต่ นางเอก รับบท หมอลำคู่กับพระเอกดันมาชอบกับพระเอก
อ๋อเป็นเช่นนั้น
ใช่
ตอนแรกหนูคิดว่า อ่า ตลกเนี่ยก็เป็นคนที่หนูคิดนะเป็นคนธรรมดาเนี่ยแหละในวงแต่ไม่ได้คิดว่าเป็นตลกไม่ไม่คิดว่าจะเอา
อืม
story ในในเรื่องเป็นเป็นเรื่องจริงเนาะหนูคิดว่าเป็นแค่แบบว่าคนในวงแล้วก็มามากันแล้วไปลอยกระทงแล้วที่มีก็เลยไปพ้อพระเอก
อืม อืม อืม
รอๆก็เลย
อืม
ติดต่อกันนอกรอบ
อืม อืม
แล้วก็เลิกกันนั่นสิแหม่หนูคิดจังสันหนูไม่
อืม ประมาณนะมันคิดได้หลายแบบ
อ่าหนูไม่ได้คิดเลยว่าเออโอ้
อืม แต่มันเล่าเรื่องง่าย
อืม
เล่าง่ายให้คนเข้าใจง่ายแล้วก็มันจบบทเพลงหมดทุกอย่าง คน
เกิดมาขนาดนี้ต้องเป็นเจ้าของช่องแน่เลยผู้ออกแบบบทละคร ใช่ไหมคะ
<laughs>
ปรบมือ
ใครถ่ายทำทีมถ่ายทำใครวะ
ใครอ่ะ พี่อีกเหรอ
<laughs>
โหยตายแล้ว
เนี่ยถามเดียวดิ
เอาจริงเหรอ
เดีย น้องเขายังไม่รู้เลยว่าใครเป็นคนกำกับตัดต่อ เอ็ม วี แซม <laughs>
มาเลิศแค่นี้กันเฮ็ดได้ อ๋อค่ะ
อืม
โอเคโอเคโอเคเก่ง
อะไร อะไรนะ
โอ้แล้วก็ผมเก่งด้วย
อืม พี่แหละเป็นคนทำทั้งหมดเลย
อืม
หานักแสดงเขียนบทถ่ายทำตัดต่อ
แล้ว casting นี้ต้องเลือกต้องเป็นคนคนคนนี้คนนี้ก็คือพี่เลือกเอง
บอสแค่ให้จดมาว่าให้งอกับเอ็ดดี้
อ๋อ
แค่นี้
นางเอกหาเอา
นางเอกพี่จัดการ เอเอให้จด
เพราะว่าออมแอมก็ไปแล้วเนาะออมแอมก็ทำแล้ว
อืม ใช่ ใช่ใช่ ก็นั่นแหละ ตายแล้วขนาดอยู่ใกล้แซมยังไม่รู้เลยว่า
ไม่รู้จริงๆพี่ออส
เธอเนี่ย เธอเนี่ยทำไมเป็นคนแบบนี้
ตายแล้ว
โอ้ยแล้วก็บอกว่าชอบแซมอย่างงุ้นอย่างนี้อย่างนั้นแต่ไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่าง
อีกอย่างหนูไม่คุ้นด้วยแหละ
ฮะ
หนูไม่คุ้นหนูติดตามจริงแต่หนูไม่ได้ค้นว่าเออ แต่หนูชอบแต่หนูชอบจริงๆหนูพูดกับแซมอยู่วิ
โอ้ย เออเออ
เอ็ม วี เลิศมากเลย production เลิศ
เออเออ
แล้วก็ไปหาวิวหาอะไรนี่คือหาเองเหรอคะ
ใช่ก็คิดเองหมดทุกอย่าง
location นี้ต้องต้องเออนะ
ไม่ไม่มัน
ต้องมาลอยกระทงตรงนี้
หน้างานใช่ใช่อันนั้นอันนี้คิดไว้แล้วว่าต้องถ่ายวันลอยกระทง
อ๋อแล้วพี่รู้ได้ไงว่าสถานที่มันจะสวยขนาดนั้น
ในแฟนพี่หล่อปะ ที่รักเดี๋ยวเขางอน
เออ
เขางอน
หล่อจริงน้องมันนะ
<laughs> ใช่ใช่วางแผนไว้หมดแล้วว่าต้องถ่ายวันลอยกระทง
แล้วพี่รู้ได้ไงว่าตรงนั้นมันต้องสวย
ก็งานลอยกระทงก็ต้องจัดสวยไง
อ๋อ
ไม่รู้แต่คิดว่าเขาต้องจัดสวย
เนาะ
ก็เลย จบเลย จบทุกอย่าง
คือคลิกเลยเนาะ
อ่าโอเคขอบคุณน้องน้อง
บายันค่ะบายันเพชร
น้องบายัน น้องบายัน
ซื้อนิ้วน่ะแหละถ้าก็จะเอิญบายันเพราะหนูชอบแต่งตัวโบราณ
บายันเนี่ยเขาชอบ เขาชอบมานั่งอยู่ตรงข้างข้างห้านนะครับเพราะว่าจะได้ขึ้นง่ายๆใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ขึ้นง่ายลงง่ายเพราะว่า
ขึ้นง่ายลงง่ายแต่แต่งหน้าอยู่ข้างใน
อืม
สมมุตินี่เวทีใช่ไหมลอกหนูจะอยู่ประมาณเนี้ย
อืม
แล้วก่อนหนูจะออกมาข้างนอกหนูผ่านกี่เหล็กก็ไม่รู้อ่ะ
อืมอืมอืมเข้าใจเข้าใจ แล้วฝนตกก็เราจะลำบากหน่อย
ใช่ค่ะทำใจเอา
อืม เนี่ยเขาไม่รู้ว่า เขาไม่รู้ว่าใคร ทำ เอ็ม วี เขาไม่รู้เรื่องเลยเลยขนาด
แม่ชอบ production แม่ชอบแบบว่าตัวละครชอบบท
เขาไม่รู้เรื่อง
เอ็ม วี แม่ไม่รู้เพิ่งมารู้นี่ อะไร
ขนาดว่าชอบแซมนะชอบแซมหนายังไม่รู้เลยพี่ก็แซวทุกวัน
เขาชอบอ่ะ ชอบชอบจริงๆ
อืม
เออชอบจริงๆไม่ชอบเล่นๆ
อืม
เออ
บอกไปเลย
อืม
นี่ค่ะคนถ่าย เอ็ม วี
อืม
ดีเลิศประเสริฐ
ปรบมือให้ทีมงานค่ะ จริงๆ
<laughs> อ่าแค่นี้แหละเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ